สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะเป็นคลิปที่สมัยจำมาพูดถึงการโคจรโยกย้ายของดาวพระอังคารค่ะ ก่อนหน้านี้เป็นการโคจรโยกย้ายของดาวพระศุกร์ซึ่งดาวทั้งสองดวงนี้ได้ทำการโคจรโยกย้ายในระยะเวลาใกล้เคียงกันนะคะ แน่นอนว่าทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีย่อมได้รับอิทธิพล ย่อมได้รับผลกระทบอย่างแน่นอนค่ะ และทั้งสองดวงดาวที่ทำการโคจรโยกย้ายในเวลาใกล้เคียงกันนี้ก็คือดาวพระศุกร์และดาวพระอังคาร และทั้งสองดาวได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคด้วยนะคะคลิปวิดีโอนี้สมัยจะเน้นไปที่ดาวพระอังคารนะคะ เราจะมาพูดถึงว่าดาวพระอังคารเมื่อโคจรโยกย้ายมาอยู่ที่ราศีพฤษภในครั้งนี้จะส่งผลอย่างไรต่อแต่ละลัคนาราศีบ้างค่ะ ระยะเวลาที่ดาวพระอังคารย้ายมาอยู่ที่ราศีพฤษภก็ตั้งแต่ เก้า สิงหาไปจนถึงวันที่ สาม ตุลาคมกันเลยทีเดียวเกือบๆสองเดือนเลยนะคะ เรามาเช็คกันในคลิปวิดีโอนี้เลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลค่ะ ชาวตุลท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีตุลก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีตุลนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่สิบหก ตุลาคมจนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีตุลว่าในช่วงที่ดาวพระอังคารทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้ จะส่งผลอย่างไรต่อคุณบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ดาวพระอังคารนั้นเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะและเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิของคุณค่ะ ในวันที่ เก้า สิงหาคมไปจนถึงวันที่ สาม ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดาวพระอังคารได้ทำการโคจรย้ายมาอยู่ที่ราศีพฤษภ นั่นก็คือมาอยู่ในเรือนมรณะของดวงชะตานะคะ ดาวพระอังคารมาอยู่ในเรือนมรณะครั้งนี้ได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคและได้ตำแหน่งเป็นประค่ะ ราชาโชคก็หมายถึงได้โชคดั่งพระราชา ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเอง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าชาวลัคนาราศีตุลไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ นอนอยู่เฉยๆนั่งอยู่เฉยๆจะมีโชคลาภจะมีสิ่งดีๆมาหามันก็ไม่ใช่ลักษณะนั้น ความหมายเนี่ยจะเป็นไปในลักษณะที่ว่าคุณจะหยิบจะจับจะทำอะไรในช่วงนี้ มันมีเกณฑ์ที่ดี มันมีมุมที่ราบรื่น มันมีโอกาสที่จะได้ต่อยอดนะคะ ยิ่งดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน โคจรมาอยู่ในเรือนมรณะเป็นราชาโชคและเป็นประในครั้งนี้ มีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีตุลจะได้เงินจากของเก่า ได้โชคจากการเดินทาง เพราะมรณะนั้นหมายถึงการยกย้ายการเปลี่ยนแปลง แต่ในขณะเดียวกันค่ะ ดาวพระอังคารก็ได้ตำแหน่งเป็นประด้วย และยังมาเจอกันกับดาวมฤตยูด้วย สิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังก็มีอยู่มากเช่นเดียวกัน นั่นก็คือเรื่องของอุบัติเหตุ เรื่องของสุขภาพนะคะ เพราะดาวพระอังคารเป็นดาวตัวแทนของรถยนต์ เป็นดาวตัวแทนของการเคลื่อนที่ ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีตุลจะขับรถไปไหนมาไหนระมัดระวังอุบัติเหตุการเฉี่ยวชนอาจจะมีคู่กรณีเกิดขึ้น คุณก็ต้องขับรถให้ช้าลง เมื่อได้ยินได้ฟังแบบนี้ต้องมีสติในการขับรถนะคะ การใช้รถใช้ถนนต้องเป็นไปอย่างถูกต้อง เอ่อ ถูกกฎหมายและก็รอบคอบนะ ในเรื่องของสุขภาพอาจจะมีเกณฑ์เจ็บไข้ไม่สบาย ถ้าไม่ใช่ตัวคุณนะ ก็จะเป็นคนใกล้ตัวคุณ อย่างเช่นสามีภรรยาลูกหลานคุณนะคะ และอย่างที่บอกไปว่าดาวพระอังคารนั้นหมายถึงรถนะคะ ในกรณีนี้ถ้าไม่ได้ถ้าไม่มีอุบัติเหตุอะไรเลย ก็มีเกณฑ์ที่จะต้องซ่อมรถ เสียเงินไปกับรถ เปลี่ยนยางถ่ายน้ำมันเครื่องแมนเทนแนนซ์รถอะไรก็ว่ากันไป ช่วงล่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันมีเรื่องที่จะต้องจ่ายไปกับรถนั่นเองนะคะ อีกประการหนึ่งค่ะ ดาวพระอังคารหมายถึงของแหลมของมีคม เมื่อมาอยู่ในเรือนมรณะแล้วมาเจอกันกับดาวมฤตยูแบบนี้ก็ต้องระมัดระวังอุบัติเหตุนะคะ มีดบาดหรือเดินชนขอบโต๊ะขอบเก้าอี้โดนของร้อนโดนน้ำร้อนลวก ระมัดระวังสัตว์มีพิษเลื้อยเข้ามาในบ้านนะ ลักษณะนี้ดูกันให้ดีด้วยนะคะ ในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะจะโคจรมาอยู่ในเรือนลาภะและได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี และดาวพระอาทิตย์ดวงนี้ก็จะส่งกระแสถึงดาวพระอังคาร ดาวพระอังคารก็ส่งกระแสถึงดาวพระอาทิตย์ ส่งผลให้คุณนั้นมีเกณฑ์ที่จะต้องใช้จ่ายเงินมากยิ่งขึ้นนะ มีเหตุให้ต้องใช้เงินนะคะ ดาวการเงินส่งกระแสถึงดาวลาภะ มันมีโอกาสได้เงินไหมได้ค่ะ มีเกณฑ์ที่จะคล่องตัวในเรื่องของการเงิน แต่ก็มีเหตุที่จะต้องใช้จ่ายเงินมากเช่นเดียวกันนะคะ บางทีอาจจะเสียทรัพย์ไปกับบุตรบริวารนะ ลูกน้องของคุณอาจจะมาขอหยิบยืมขอความช่วยเหลือ มีเรื่องมีปัญหามีความเดือดร้อนนะคะ อาจจะให้คุณช่วยเหลือในเรื่องต่างๆ หรือคนรักคู่รักของคุณเดือดร้อน อาจจะขอให้คุณช่วยแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ ส่วนในด้านการงานนะคะ จังหวะที่ดาวพระอังคารโคจรมาอยู่ในเรือนมรณะแบบนี้ ชาวลัคนาราศีตุลจะมีพลังมีกำ- มีกำลังใจในการทำงานนะกลับกลายเป็นว่าดาวพระอังคารซึ่งเป็นดาวของความกล้า ความแข็ง ความขยัน ความลุยแบบนี้เนี่ย เมื่อโคจรมาอยู่ในเรือนมรณะ แล้วมาเจอกันกับดาวมฤตยู และตำแหน่งที่ได้คือราชาโชคนะคะ กลับกลายเป็นว่าจะส่งผลให้ชาวลัคนาราศีตุลนั้นหยิบจับทำงานอะไรก็ตาม มีเกณฑ์ที่จะส่งผลส่งคุณแบบทวีคูณนะคะ คือถ้ายิ่งเป็นงานที่เคยผ่านมือคุณมาแล้ว หรือลักษณะงานที่คุณเคยคุ้นเคยชินแล้วเนี่ย หรือเป็นงานเก่าที่คุณเคยทำเนี่ย จะยิ่งมีผลดีมากๆนะคะ มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จมากขึ้น สำหรับชาวลัคนาราศีตุลในระยะนี้นะคะ ดาวพระเกตนะคะจะทำการโคจรมาอยู่ในเรือนพันธุ ซึ่งพันธุหมายถึงหลักทรัพย์ บ้านรถที่ดิน และพันธุหมายถึงความพยายาม มีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีตุลจะได้บ้านได้รถนะคะ ได้ข้องเกี่ยวได้จัดการเกี่ยวกับบ้านรถหลักทรัพย์ บางคนย้ายที่อยู่ย้ายที่อาศัย บางคนได้ซื้อรถใหม่ซื้อบ้านใหม่ หรือบางคนได้นำเงินไปโปะหนี้ไปปิดหนี้ไปชำระหนี้บางอย่างในในจังหวะนี้ หรือบางคนอาจจะเป็นลักษณะของการ เอ่อย้ายที่ทำงานก็ได้ ย้ายบริษัท ย้ายแผนก ย้ายออฟฟิศนะคะ ย้ายสถานที่ทำงาน ก็มีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นได้สำหรับชาวลัคนาราศีตุล โดยภาพรวมเลยนะคะ ดาวพระอังคารที่มาอยู่ในเรือนมรณะเนี่ย สมัยมองว่าอย่างไรก็ตามคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางด้วยนะ ถ้าไม่ใช่การเดินทางระยะไกลก็จะเป็นการเดินทางระยะใกล้นะคะ เพราะดาวพระอังคารก็คือการเคลื่อนที่ มรณะก็คือการเอ่อเปลี่ยนตำแหน่งนะคะ มันมีเกณฑ์ค่อนข้างชัดในเรื่องของการเดินทาง หรือมีเกณฑ์ค่อนข้างชัดในเรื่องของการวางแผนสิ่งใหม่ๆ ในเรื่องของการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ จบจากสิ่งเก่า แล้วมาเริ่มสิ่งใหม่นะคะ ลักษณะนี้มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นกับชาวตุลนั่นเองค่ะ คร่าวๆเท่านี้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีตุล สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัย ให้ชาวตุลทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ อย่าลืมหมั่นทำบุญทำทาน และอย่าลืมหมั่นสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนนะคะ สิ่งดีๆเหล่านี้จะเป็นสิริมงคลเสริมให้กับตัวคุณค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ